วันนี้เต้ยลาพ่อโบเป็นไงคะอาการ
โอเคค่ะ
เหนื่อย ได้ยินข่าวว่าไม่สบายใช่ไหมคะ
บ่สำบายเป็นโรคหัวตั้งแต่มื้อ
เอ้าบ่สบายเหรอเป็นหยังคือแบบ อันนี้มันหยังนี่
อือ ไปแต่งตัวมื้อหลัง
เอาไปมือแล้วจะสุด
เอาไปแค่มื้อละชุดก็พอ
มื้อนี้ไปกับไผมื้อนี้ไปกับไผ
มื้อนี้ก็สิไปกับใหม่
ไปกับไผ มื้อนี้ วันนี้จะไปไหน
ไป
นี่ไปกับแป๊บนึงนี่ไปไหน เดี๋ยว อย่าพึ่ง วันนี้ไปไหนคะ ไปเอาชุดก่อนไปเอาชุดก่อน
ดีใจนะ
แมนค่ะ แมนแมนอีดีแม่ปาดเดี๋ยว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 คอนวอยสาว คอนวอยสาวหันหน้ามานี่สิโอ้โห เธอคือคอนวอยสาวไปเก็บช่วยย่าเร็วๆปาดคือเก็บได้สันดิ เคยยกบ่นักปานนี่นี่ ไปไปซอยยา อืม อะบ่หนักแต่ลูก
ไอ้ไอ้สู้สู้ไอ้ไอ้สู้สู้
ขนหินขนทรายแล้วล่ะ อีหลีบ่แม่
ไอ้ไอ้สู้สู้
อ้าวฮู้แล้วว่ะที่นี่ มือแรกนี่เวทีนี่มาซอยเขาตั้งเด้อ
เข้ามาใส่ใส่พลังเลยล่ะเฮ้ยไปโลกอัพเออดึงแล้วอัพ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 เออเออ
อืมไป ไป เอาคักๆอืม
ตกเข้าไปตกเข้าไปอีกตกเข้าไปได้อัพอัพอัพ
เอาไปอีก
ไอ้สู้สู้
นี่มือแรกนี่เวทีมาซอยเพิ่นตั้งเด้อฉากม้วนนั้นมาซอยเพิ่นตั้งนี่ นี่เออ
โอ้ย
เออ เออ
ไปเอา
เก่งหลาย เออ เก่ง เออ
มาดูหน้าพี่แอนที่สวยไหมนี่เซ็กซี่ไหมวันเนี้ยฮะมาดูหน้าที่สวยไหมวันเนี้ย
ไป ไปเอาชุดกับพระโบเดี๋ยวนี้
สวยมากพะนะ
ป๊าดไปขนของมาคอนวอยสาว ขนของกันนึงเทิงไม่ปลาล่ม
จ้า
โถ
ถ้าไปกินสิ่งไก่ปะ
นี่ไง
อ้าย Chicken and jogging
ของโปรด เอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม ไป
Chicken and jogging and run
เอาไหมเอาไหม
ไก่ย่าง
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
เอาของไก่
ทรงผมนี้เจ้าได้แต่ใดมา
เอาเลยลูก
อยากได้หยังเอาเลย
อยากได้เหรอเอาไปเยอะๆเด้ออายไปเยอะ
อืม
ก็ต้องจ่ายตังค์
ฝากป้าด้วยลูก
เพราะเราเป็น FC กัน
แค่นี้พอค่ะหนูใส่น้ำจิ้มเผ็ดหนูกินได้
โอ้ยเอียงก่อนค่ะ ไม่ต้องจ่ายตังค์โอ้ยหายใจแน่
เอาเอฟเก้าจ้ะ
มักมักน้องอาอายเพราะอีหยังค่ะ เพราะว่า
หนูฉลาดมากเลยลูกหนูเก่งมากฉลาด
เป็น เป็นคนเด็กน้อยฉลาดนะ
โอ
สุดยอดอัจฉริยะ
้
ไม่ใช่ว่าดังแมท
สุดยอด
บอยดังลงจ้ะนี่
ว้ายดังแบบเดี๋ยวไปทำได้ค่ะสาว
สาว
ไม่เป็นไรค่ะ
ของมักเขาคือ คือไก่ไก่ไก่หรือหยังไก่น้อยบอกค่ะลูก
นั่น หนูก็ได้เป็นเอกค่ะไม่ได้เป็นตลก
เดี๋ยวนะ
ใส่ได้นะลูกนะ อายหลบลูก หมดรถนะ
อืมค่ะเพื่อนน้องว่าไง
เราจะตามไปจนกว่าคุณจะเลิกเป็นหมอลำ
โอ้โห
น้องอายมาอีกแล้วน้องอายน้องอายมาอีกแล้วน้องอาย
พี่ชบาแก้ว
ตอนนี้มา
จะมาแก
พี่ชบาแก้วบอกพี่ชบาแก้วมากินของแม่หมอนี่
ครับเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
เร็วๆพี่ชบาแก้ว
ไม่เอาค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่ เออพี่อายมาขอบคุณก่อน
มันนี่สวัสดีค่ะพี่เหมียวขอ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เอาข้าวไหมลูก เอาข้าวไหม
เอาข้าวไหม
ไม่เอาอะบ้านเราได้ลูกชิ้น
โอเค
อย่าไปตามเยอะ
อย่าไปนั่งเสียอย่าไปนั่งร้องไห้นะมันเผ็ดนะค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เราจะนั่งแมบถ้ากินข้าวเหนียวมาก
ะ
โอ้มาแล้วอย่ามาแล้ว
กลับบ้านแล้วนะ
ในวันที่เต้ยลาครับ